อยู่งานหนึ่งแม่งสุดยอดแล้วอะ ได้ไปเล่น campus tour ที่น่าจะเป็นอาชีวะอะไรกำลังเล่นเพลงมันเลยร้องอยู่สักพักไม่มีขวด กว้าง จากคนดูเห็นแล้วแม่ง ยังไงนะ
ขึ้นมาบนเวที
มาบนเวทีโอ้โหแม่งลงไป โอ้โห
ตีไม่ไหว
และคนมันกระโดดในคอนเสิร์ตนะวุบวุบวุบเหมือน Rage Against น่ะ
อ่า
แต่ดนตรีอ่ะอีเหี้ยมันไม่ใช่มึงกระโดดด้วยกับอันนี้ไม่ได้
พุฒรักหมู สามกู๋บันเทิง
Thank you.
โอ้ย
Thank you.
โอ้ย โยเอ
อืม
อ๋อพูดถึงเพลงว่าตอนแรกเราแต่งเพลงที่มันด่าผู้หญิงไปเรื่อยประชดประชันอะไรเงี้ยแต่พอแบบ
อ่าอ่า
หลังๆมาเริ่มรู้สึกว่า พออายุเยอะขึ้นพี่ผมไม่อยากแต่งเพลงที่มันเป็นเพลงเศร้าแล้วเพราะผมรู้สึกว่า เราไม่มีเหตุผลที่ต้องไปบิ้วให้เด็กมันเศร้าพี่เคยเห็น
แต่เวลาคนอกหักแล้วเมาเมาร้องมันสะใจมากเลยนะมันแบบ
อันนั้นคือความ
อื้อหือ
ปัญญาอ่อนของ
ของคนถามไปเลยเขา
เวลาเรา <laughs>
ฉันอยากรู้ทำไมเอาความคิดกัน
ไม่ประเด็นคืองี้ เวลาเราอกหักอะเราชอบฟังเพลงเศร้าใช่ไหมพี่
ใช่
เวลาขับรถอะ
มันอิน
แต่ ในขณะเดียวกันถ้าพี่เปิดเพลงมันอะแม่งก็มันพี่
เออ
คือเราอะพยายามทำร้ายตัวเองเว้ย
อืม
อย่าไปขยี้มันดิ
ใช่เรา
อย่าไปทำร้ายตัวเองอย่าไป
พยายามทำร้ายตัวเองเว้ยเราพยายามทำให้ตัวเองเจ็บผมเลยบอกมานานหลายปีแล้วว่า Instinct จะไม่แต่งเพลงช้าที่มีแต่เศร้าแล้วให้คนแบบ down ลงไปอีกแล้วเพราะว่าแม่งไม่ช่วยหาอะไรกับชีวิตอย่างน้อยเราก็ต้องสอน ให้คนฟังว่ามึงต้องดูแลตัวเองบ้างดูแลหัวใจมึงเองบ้างหรือเพลงล่าสุดที่ผมแต่งคือเพลงยิ้มเนี่ยพี่ ยังเพลงยิ้มนี่แม่งชัดเจนมากคือ เราไปเจอแฟนเก่าที่เขามากับผัวใหม่
อืม
แล้วก็สุดท้ายเห็นเขายิ้มให้กันอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบอ๋อกูเข้าใจแล้วทำไมมึงทิ้งกูเพราะว่า
อืม
ตอนอยู่กับกูมึงไม่เคยยิ้มอย่างนี้เลย
อ๋อ
อืม
เราแม่งห่วยอะไรเงี้ย
อยู่กับเรายืม
เป็นเพราะเราไม่สามารถสร้างความสุขให้เขายิ้มได้
เป็นเพราะ เราทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยิ้มให้เธอแล้วเดินจากไป
น่ารัก ศิลปินต้องมีจินตนาการ
อ๋อจริงๆ
เมื่อ
ต้องมีจินตนาการ
ครับ
ก่อนผมต้องแต่งตามแบบเรื่องจริงถึงจะแต่งได้อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ผม advance ละ
คือเราไม่ต้องเล่นกับอารมณ์ให้เด็กของเด็กให้เด็กวัยรุ่นเด็กอกหักเราพัฒนาการไปอีกขั้นหนึ่ง
ใช่ผม แล้วสมมติวันหนึ่งมีคนฟังสมมติถ้ามีวันหนึ่งมีคนฟังเพลงเราแล้วแบบมันเศร้ามากแล้วแม่งโดดตึกตายเงี้ย
โอ้โหโคตรเศร้าเลย
ครับ
แล้วมันมีนะพี่วงอื่น Big Ass เงี้ย
เพลง ของ มาโนชพุตาอะไรก่อนเนี่ยก็มีที่แขวนคอตาย
มี คนฟังเพลงแบบ Big Ass แล้วแบบโดดตึกตายแล้วก็ส่งเพลงไปให้แฟนแล้วพี่เป็นคนแต่งเพลงพี่ไม่รู้สึกแบบ
อ่า โอ้ยโคตรเศร้าเลย
ไม่รู้สึกเศร้าอ่ะ
มันเป็น
เออ
ไม่เขาอยากฟัง
ส่วนหนึ่ง
Silly Fools แล้วเปล่าแล้วแฟนไปซื้อบิ๊กแอสมาให้
โหลดมาบิด
บอกไอ้เหี้ยกูจ่ายมึงไปมึงกูแม่งไม่อยู่แล้ว
เครียดหนัก
คือจะให้ใครแบบฟังเพลงคันหูแล้วโดดตึก
ไอ้นั่น
คันไปเงี้ย
เต้นแล้วพลาด
ไม่คือเราเป็นแบบ
ลื่นตกลงมาตาย
ลื่นเลย
เราเป็นส่วนหนึ่งของการบิ้วให้เขาตายนึกออกไหมพี่
อ่า
มันก็จะรู้สึกผิด
เรา ผมก็เลยว่าผมจะไม่แต่งเพลงที่แบบ
อ่า
อกหักให้ใครอีกแล้ว
นะครับ
นะฮะ
ทีนี้ถ้าเกิดจะถามว่าจุดที่แบบว่า Instinct ประสบความสำเร็จสูงสุดเนี่ยอยู่ในช่วงไหน
จริงๆแต่ผมถือว่า Instinct ยังไม่สุดเลยนะยังถือว่าแบบ
แสดงว่าเรายังไม่ผ่าน
ยังไม่ผ่านจุดนั้นเลยอะ
ถ้าไม่ถ้ามองในแง่ของความแบบดังล่ะ
ถ้าดังที่สุดก็ช่วงหนังนะครับหนังรถไฟฟ้าแหละถือว่าแบบดังสุดแล้ว
แล้วเขาไม่ว่างที่จะมาทานข้าวกับเรา ไม่มีเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันเลย เราจะมีแฟนทำไมวะ
ก็10ประมาณ10 ปีที่แล้ว
อ่าครับ
เกือบ10 ปี
แต่อันนี้ไม่แปลกคุณเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
หนังหนังเอาไม่เชื่อผมไม่พูดแล้วไป ไอ้เหี้ยกลับแม่อย่างเพลงกันเนี่ย I love you baby
อ่า
เพลงนี้มันดังมานานแล้วแต่เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้พอมันมาเป็นหนังมันก็กลับมาดังใหม่เด็กทุกวันนี้มันก็นึกว่าเพลงของรุ่นมันรุ่นพวกมันแต่ไม่ใช่
บางทีมันต้องมีตัวล่อตัวล่อ
จามันมีตัวล่อมัน
ตัวล่อซื้อ
ผมว่าไอ้นี่มันไม่ใช่เรื่องแปลกพอคนแม่งได้ดูหนังแล้วมันเข้ากับหนัง
ต้องร้องเพลงนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก
เอาแต่ร้องอะร้องซ้ำมาร้องตลอดเวลา
เบื่อไหม
คือผมอะเวลาขึ้นเวทีอะผมไม่เคยเบื่อแต่
ทุกวง
อ๋อเพราะว่าคนมันเปลี่ยนไปใช่ไหม
ว่า ก็ใช่แต่ว่าตอนที่ไม่ได้ร้องอะจะขี้เกียจร้องจะแบบ ว่า
อีกแล้ว
คือแบบอีกแล้ววะไม่ไปก็ได้ไม่ไปได้ไหมแต่พอขึ้นเวทีสนุกดีอะไร
อ๋อ
อ๋อ
เงี้ย
อ๋อ
The show must go on นะขึ้นมาแบบปั๊บ
อ๋ออ๋ออืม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 
ก็เหมือนเราแหละเราเป็นศิลปินเราเหยียบเวทีขึ้นไปปุ๊บหรือพอเขานับห้าสี่สามสองมันก็
มันก็ใช่จริงๆ
อ่า
แล้วมันแปลกมากพี่เวลาวันไหนผมมี
ทุกคน
เวลาผมป่วยไม่สบายนะไอนะไอเยอะๆอะไรเงี้ย
อืม
ขึ้นเวทีปุ๊บไม่หายไม่เป็นไรแล้วลงมาก็ไอเหมือนเดิม
อืม
โอ้โห
ผมว่าตรงนั้นเป็นเพราะความรับผิดชอบข้างในลึกๆนี่ผมว่าความเป็นมืออาชีพแหละคือผมว่าทุกคนต้องเป็นที่คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ได้
โอ้สุดยอด
เพลงไหนที่ปาล์มรู้สึกแบบรักมันมากที่สุดมีไหม
รัก
มีความรู้สึกดีๆกับมัน หรือที่มาของมัน
เออ
ถ้าเป็นล่าสุดตอนนี้ที่ชอบจริงๆเลยคือขอโทษหัวใจ
ขอโทษหัวใจ
ขอโทษหัวใจ
อืม
อ๋อ
ขอโทษนะหัวใจ คงต้องคอยทนต่อไป เพราะในวันนี้ไม่รู้ทำอย่างไร ถึงจะลืมเขา
คือเพลงที่เรารู้สึกว่าเรา happy ที่สุดใช่ไหม
ใช่ คือ หลังๆมาผมจะแต่งเพลงโดยที่แบบผมเอาคิด concept ก่อนแล้วค่อยแต่ง วิธีคิดทำงานผมคือผมจะมี concept ก่อนว่าจะทำเรื่องอะไร
อืม
เออ
อืม
เหมือนถ้าจะทำหนัง ก็ต้องคิดธีมก่อน
ธีมก่อนใช่
อ่า
แล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็ค่อยมาหาเมโลดี้ที่มันเข้ากับเนื้อหา
ใช่ใช่
ได้เพลงขอโทษหัวใจมาแล้วก็อ๋อมันมาจากน้องคนหนึ่งที่เป็นผู้กำกับ มันโพสต์ไว้ใน Facebook ว่าแบบโอ๊ยกูขอโทษที่กูทำมึงเจ็บกูขอโทษที่มึง ร้องไห้กูขอโทษที่มึงทำอย่างนี้สุดท้ายมันว่ากูขอโทษหัวใจของกูอะไรเงี้ยแบบ
อื
อืม
เย้
ม
โดมึงคิดได้ไงวะเนี่ยโทรแบบเฮ้ย
อืม
ที่มึงโพสต์อะ
ขอ
กูขอนะไอ้นี่ <laughs> กูชอบ
นี่ไง
<laughs> อ๋อหาตาม Facebook
ศิลปินบางทีมันได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรแบบเนี้ย
เออ
บางคนเขาก็แบบเข้าไปเข้าส้วมอ่ะแล้วก็เห็นข้อความที่เขียนไว้ตามฝาผนัง
ที่เขียน
อ่า
ก็บังเกิด
เดี๋ยวบางทีไปเจออย่างเงี้ยนะแต่ผมเข้ามาไปเจออกหักคนรักชี มันเป็น inspire ทำเพลงไม่ได้
เป็นที่มาของเพลง She Very Beautiful
ชีเอามาจากชี
ชี
แล้วมี ในช่วงที่แบบว่าเดินสายออกโชว์คอนเสิร์ตอะไรเงี้ยมันมีเรื่องอะไรที่แบบตลกตลกฮาฮามาแชร์ไหมที่
ครับ โอ้เยอะแยะพี่เยอะแยะมากอยู่งานหนึ่งแม่งสุดยอดแล้วอะ ได้ไปเล่น campus tour ที่น่าจะเป็นอาชีวะอะไรมีผู้หญิงผู้ชาย
อ๋อแนวพาณิชย์โอเคโอเค
แล้วก็กำลังเล่นเพลงมันเลยร้องอยู่สักพักไม่มีขวด กว้าง จากคนดูเห็นแล้วแม่ง ยังไงนะ
ขึ้นมาบนเวที
มาบนเวทีแล้วก็จะกระโดดรับฟึ๊บแม่งข้ามไป แม่งมาลงไข่มือกองปักโอ้โหแม่งลงไป โอ้โห
ตีไม่ไหว
กองหยุด
กองแม่งหยุดแล้วมือกองแม่งลงไปแบบ
กองกับพื้นเลยไหม
กองกับพื้นแม่งกองกับพื้นจริงแล้วแบบ
สมชื่อมือกอง
แม่งไม่ลุก ไม่ไหว
กรรมการนับ10 แล้วยัง
คอนเสิร์
เออ
ไม่ลุก
ต
เออ
เลิกแม่งเลิกแถวนั้นเลย
เอ้าทำไมเลิกเลยอ่ะ
เออ
ก็มือกองไม่ไหวแล้วมือกองนั้นมันป่วยด้วยพี่ที่เป็นผู้จัดการเขาก็บอก
อ๋อหนักเลย
ถ้ามึงจะพูดมึงจะเล่นกันอย่างนี้ก็กูไม่เล่นแล้วเหมือนกันแล้วครูอาจารย์แล้วก็เรียกทุกคนนั่งเด็กเล่นนั่งทุกคนเลยจับ
เออ
เอาตัวมาให้ได้คนไหนไม่เป็นเด็กผู้หญิง
เออ
เขาก็คงไม่ได้ตั้งใจ
หนู
เขานึกว่าปลาหิวน้ำหรือ
แบบนั้นหรอก
ขอโทษ
เปล่า
หนูไม่ตั้งใจ
มือพอมือกองเห็นผู้หญิงก็หายโกรธโดยฉับพลัน
หายปวดเลย
แต่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นหมันอยู่นะเป็นที่มาไม่มีลูกแล้ว
เออ ไข่ขวายังบวมอยู่
ไก่ขวา
ไม่ยุบ
มีอะไรอีก
มีอีกอันหนึ่งที่
อืม
อยากฟัง
สมัยเป็นวง girl ครับสมัยเป็นวง girl คือจะมีน้องคนหนึ่งเป็นแบบตอนนั้นเด็กม.ต้นอยู่เลยเขาก็ชอบของเขานะเขาจะมาหาเราทุกที่อะไรเงี้ยแต่เรา
หาคุณหรือหา
หาทั้งวง
ทั้งวง
ก็เป็นแฟนคลับ
เป็นแฟนคลับวง girl เลยนะ
ธรรมดา แฟนคลับ
เออ
ทีนี้นี่วันหนึ่งไปเล่นอีกโรงเรียนหนึ่ง แล้วน้องเนี่ยมันมาหามันตาม
ตามตาม
อ้าว
แล้วเวลามันเป็นเวลาเรียนไงพี่
โอ้
ก็หมายความว่าต้องโดดมาแหละ
โดดเรียนมา
มันต้องโดดเรียนมาสักพักก็เตรียมตัวเลยจะขึ้นครู ของโรงเรียนนั้นน่ะ
อีกโรงเรียนหนึ่ง
พาเด็กคนนี้มา เขาบอกว่าคนนี้เขามากับวงน้องจริงปะครับอีนี่ก็หันหน้ามาแล้วบอก ใช่ครับพี่ อ๋อไม่ใช่ครับ ไม่ได้มาด้วยกัน
จบเลย
ไม่สวยแล้วสิ
ใช่ใช่ถ้าสวยมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
ไม่แล้วที่มันพีคคือ เล่นเสร็จอะลงมาไม่อยู่
เขาก็รออยู่ข้างนอกนั่นแหละ
มันอยู่ในหมู่ชนนั่นเลยแล้วมันแต่งชุดนักเรียนของโรงเรียนนั้นอยู่พี่
อ้าว
เอาเนียนเลย
แล้ว
มันแบบ
พร็อพเพลิบเสื้อผ้าพร้อม
มัน
ไปหามาจากไหนเนี่ย
ก็นั่นไงมันหามาเถอะ
เฮ้ย นี่จิตนะนี่จิตนะลึกๆแล้วคุณภูมิใจไหมที่มีแฟนข้างใครขนาดนี้
ผมไม่ชอบเลย
ผมไม่ชอบ
ผมไม่เคยชอบ
เด็ก
ชอบแต่แบบผมไม่เคยชอบคนที่แบบ ไม่ได้แล้ว
มันน่ากลัวนะมันน่ากลัวมัน
ผมขี้รำคาญพี่ผมถึงไม่ดังเนี่ย
เออ
<laughs> คือเราแบบเราไม่ใช่ว่าไม่เอาใจแฟนเพลงนะแต่ว่าเราไม่ชอบคนลุงลังอะอะไรที่ไม่
ไม่
อ่ะพูดยังไงบอกเวลา
ดีแล้วก็บอกไม่ดี
เออ
บอกพูดกับแฟนเพลงไงมั้ง
เอาเป็นไงสบายดีอ่ะ ไม่ได้แบบ
ไม่อ้อนไม่แบบชิดแชทอะไรนะ
ไม่เอาผม ไม่ชอบเลยเรา
ไม่บางทีมันก็ต้องมีบริการหลังการขายบ้างหมายถึงนิดนึงหมายถึง
เอ้ย ผมมีตลอดพี่ผมเคยทะเลาะกับพลอยที่ทองหล่อพี่
เขาหึงเหรอ
ไม่เรื่องทะเลาะกันโดยส่วนตัวเลยทะเลาะกันแบบ
ปกติ
หน้าถนนทองหล่อพี่
เออ
แล้วระหว่างทะเลาะกันเนี่ยแม่งมีแฟนเพลงนั่งอยู่เนี่ย
จำจำ จำแม่น
มองอยู่ ทะเลาะกันแรงๆเลยนะเดินเข้ามาแบบพี่ครับผมขอถ่ายรูปได้ไหมครับ
อืม
กำลังทะเลาะกันอยู่นะ ผมหันไปบอก ได้ครับ
แต่บางทีเขา
และพลอยมันรู้งานด้วยพลอยก็เดินฉีก
อ่านี่เป็น
ไปคือแบบ
เมียศิลปินที่ดี
ผมไม่เคยมีปัญหากับเรื่องแฟนเพลงพี่
เขารู้กาลเทศะที่จะ
ใช่เพราะว่าบางที
แต่ว่า
support
มันอาจจะเป็นโอกาสเดียวของ น้องคนนั้นที่ได้เจออะเขาก็ต้องเอาอ่ะ
แต่คือเราไม่ได้เกลียดแฟนเพลงแบบอย่างนั้นนะ
เออ
คือคนของประชาชนนะแต่มันต้องมีบ้างคือเราหลีกไม่ได้เพราะยังไงที่เรามีตรงนี้มาก็เป็นเพราะพวกเขาเนี่ยแหละส่วนหนึ่งอะเราก็มีความจำเป็น
ก็ประมาณนึง ใช่เราไม่ได้เกลียดอะไรแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยชินกับแล้วจะกดดัน
แล้วไอดอลของเราอะในไทยอะนักดนตรีนักร้องเนี่ยคือใครที่เรา
ในไทยเหรอ
ชื่นชอบมากที่สุด
ชอบพี่โป่ง
หินเหล็กไฟ
เห็นไฟ
อืมโอ้ยนี่ก็เสียงสูงแบบ
อ๋อ
ใช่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 พี่ป้อมมั้ง
ธรรมชาติเลยใช่ไหม
อืม
อ่า
พี่ป้อมพี่ป้อม
โอ้ยนั่นระดับปูชนียบุคคล
พี่ป้อม
วงการเพลงละ
แล้วถ้าต่างชาติปาล์มชอบ
แล้วก็เฟรดดี้เมอร์คิวรีครับ
เฟรดดี้ใช่ไหม
อ๋อ
เฟรดดี้
สาย
อันนี้ก็ต้อง
เมอร์คิวรี
เดียวกัน
แบบว่าจุดธูปไป
ครับ
featuring ด้วย
ก็ไป featuring แล้วก็
อัญเชิญมาลง
ไมเคิลแจ็คสัน
อ่า
อ๋อ กี่ปีละตั้งแต่เริ่มต้นเป็นนักดนตรีนักร้องอาชีพจนถึงทุกวันเนี้ย
ก็เนี่ย20 กว่าปีแล้วครับ
โอ้โห
21
แล้วปาล์มคิดว่าวงการเพลงในปัจจุบันเนี้ย
อ่า
เราจะต้องปรับตัวไหมเพื่อให้มันยังอยู่รอดหรือเราจะทิศทางเรายังไง
เรา คือตอนนี้ถ้าพูดถึงระดับ
ตอนเนี้ย
แนววงอย่างพวกเราเนี่ยพวกผมเนี่ยก็จะมีเนี่ยผม Big Ass Body Slam Potato ก็ตามเนี่ยคือสำหรับในมุมมองผมอะวงพวกเราเนี่ยคือหมดแล้วพี่
อืม หมดแล้ว
เฮ้ย
หมายถึงว่ามันจะไม่มีแฟนใหม่มาเพิ่มแล้ว
จบ มันจะมีแฟนใหม่มาเพิ่มแต่ว่ามันจะไม่ได้เพิ่มด้วยเพลงมันจะเพิ่มด้วยความน่าสนใจของตัวศิลปินจะไม่มีใครมาชื่นชมเราด้วยตัวเพลงเป็นหลักอีกแล้วพี่นี่คือความคิดของผม
เพราะว่าหมายความว่า generation ที่แตกต่าง
generation ยุคใหม่ไม่มีใครฟังเพลงร็อกแล้วครับ
อ่า
จริงเหรอฮะ
ไม่มีใครฝึกเล่นกีตาร์แล้วพี่
เดี๋ยวนี้เขาก็ฟังอะไรอ่ะ
ทุกคนคือฮิปฮอปทุกวันนี้ใคร lead กีตาร์เก่งก็คือเด็กรุ่นใหม่ก็จะ
ก็แค่นั้น
ก็เก่ง
เพราะว่ารุ่นผมเนี่ย เวลาผมเห็นอีริกแคลปตัน
โอ้โหโคตรแบบ
หรือผมเห็น มิกเทเลอร์โอ้โหแม่งเล่นได้ไงวะ
โอ้ย
ใช่
เฮ้ยมันเท่มากคือตอนกีตาร์จะเป็นสิ่งที่ขายดีมากแสดงว่ายุคนี้นี่กีตาร์ไม่ได้เป็นสิ่งโปรดปรานของวัยรุ่นอีก
จริงๆพี่ผม ใช่
ไม่ได้เป็นโอปานะครับ
แล้ว คือหมายความว่าคุณสะพายกีตาร์ขึ้นไปแล้ว แล้วเสียบแอมป์ไม่มีแล้วทุกวันนี้ไม่มีแล้ว
คือมีก็ อย่าว่าแต่แอลเลยพี่เสียงสูง
ไม่ใช่ยอดรักสลักจิต
เออแอลจ้า
โชว์เพาแบบ คนที่ร้องเสียงสูงโชว์เพาเย้ ยังเชยเลยพี่
ยังพี่โป่งยังไม่มีแล้วเหรอ
ผมยังไม่อยากร้องเลยพี่คือผมรู้สึกว่าแบบ
มันดูแบบเอาไปเหรอ
มันเอาอะแล้วมันเด็กทุกวันไม่ต้องอะไรเลยล่าสุด Rage Against the Machine เพิ่งมารวมตัวกัน
อ๋อโหยชอบ
ฮอตโอ้เราตื่นเต้นมากโหเลยไหม
เออเออ
แล้วมันไปเล่นคอนเสิร์ตเทศกาลดนตรี
เออ
เด็กยุคใหม่แม่งโพสต์ว่าเฮียกูจ่ายตังค์มาทำไมกูต้องมาดูวงอะไรก็ไม่รู้จัก Rage Against the Machine นะเว้ย
โอ้โห เออเข้าใจเพลงนี้โคตรมันเลย
คือแบบ Rage Against the Machine ซึ่งแบบเป็นเพลงที่แบบถ้ามึงอยากกระโดดในคอนเสิร์ตมึงต้องฟังเพลงอย่างนี้
And now you do what they told ya. And now you do what they told ya. And now you do what they told ya. Those who died are justified for wearing a badge and you're chosen white. You're justified. Those that died for wearing a badge and you're chosen white. Those who died are justified for wearing a badge and you're chosen white. Justified. Those that died for wearing a badge and you're chosen white.
แต่ทุกวันนี้มันไปฟังเพลงแบบเป็นเพลงแบบวงป๊อปยุคใหม่
อ่าใช้เครื่องเอา
และคนมันกระโดดในคอนเสิร์ตนะวุบวุบวุบเหมือน Rage Against น่ะ
อ่า
แต่ดนตรีอ่ะอีเหี้ยมันไม่ใช่มึงกระโดดด้วยกับอันนี้ไม่ได้
เป็นอะไรเป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือเป็น
เป็นอิเล็กทรอนิกส์แบบวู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 บมึงกระโดดมึงกระโดด
อ๋อ
เออ
ไม่มี
มึงต้องกระโดด
โยกหัว
แล้วไม่มีแล้ว
อย่างนี้
แบบ
มึงต้องกระโดดอย่างนี้ถ้ามึงกระโดดมึงกระโดดกับเพลงนี้มันกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วอ่ะแล้วเรา
เออ
คือพฤติกรรมผู้บริโภคมันเปลี่ยนไปแล้ว
มันเปลี่ยนไปแล้วพี่มันเปลี่ยนไปแล้วเพราะฉะนั้นในวงอย่างยุคเราอ่ะอยู่ได้ด้วยคือบารมีเก่าเลยพี่อ่ะไม่ง่ายๆเลยมันไม่มีเพลงดังๆเพลงร็อกดังๆที่แบบปล่อยมาแล้วแบบฮิตไปที่ไหนใครก็เล่นอยู่เนี่ยล่าสุดมีเพลงอะไร
อืม ครับ
ก้มต่ำ
มึงล็อกเรื่องไหน
ไม่
มึง
เหมือนนึกถึงเพลงที่ฮิตเฉยๆก้มต่ำ
อันนี้ผมรู้สึกแบบ หดหู่นะเพราะผมโตมากับกีตาร์ผมโตมากับ ไอ
นี่ไง
เครื่องอะไรอย่างเงี้ย
มันหมดยุคแล้วมันก็จะหดหู่
มันหมดยุคจริงๆมัน
มันไม่มีแล้วอ่ะ
พอหดหู่ไปสักพักหนึ่งก็ตาย
เออ
แต่มันอาจจะวนกลับมาได้ไหมอะ
มัน
เนี่ยแล้วคนชอบพูดว่าเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะวนกลับมาใช่ป่ะ
ไซเคิลหรือเปล่าไม่รู้ต้องถามปาล์ม
คนมาพูดว่าเฮ้ยพี่เดี๋ยวล็อกมันก็วนกลับมาผมถามเลยมึงเคยเห็น alternative มันวนกลับมาไหม
เอาแต่ฮิปฮอปก็ยังวนกลับมาฮิ ปฮอปมันหายไปช่วงนึง
No no แต่ว่าผมหมายความว่ามันอาจจะวนลูปมาแต่มันก็เปลี่ยนเหมือนกันฮะ
มันจะวนกลับมาเป็นอะไรที่เราไม่รู้จักพี่
ใช่
อืม
คือถ้ามันวนกลับมามันก็ไม่ใช่คนพวกนี้แล้ว
ก็เป็นล็อกอีกสไตล์
ใช่ใช่ใช่
แล้วอย่าง
หนึ่ง
สมมติบอกว่าดิสโก้ดิสโก้มันวนกลับมาใช่ไหมแต่ว่าในช่วงที่มันหายไปแล้วอ่ะแล้วพอมันวนกลับมามันก็กลับมากับบุรินทร์อย่างเงี้ย
อ่า อ่า คูปไรเดอร์
อ่ะ
มันไม่ได้กลับมากับ
แต่ว่า
พี่จี๊ด
พอเราฟัง
สุนทรสุจริตฉันท์ไง
ใช่พอเราฟัง Groove Rider บุรินทร์เนี่ยคุณบุรินทร์เนี่ยเราก็อนุมานได้ว่านี่คือดิสโก้เหมือนกัน
ครับ ใช่
ใช่
แม้แต่ในรุ่นเราเราก็สัมผัสได้
ใช่
แต่มันพอมันเปลี่ยนยุคไปปุ๊บพูดถึงตัวศิลปิน
แต่มันอาจจะไม่ใช่ Ring My Bell อะไรอย่างนั้นแล้วอะ
อ่า ศิลปินไม่ได้กลับ
ศิลปินไม่กลับ
แนวเพลงกลับ
แนวเพลงกลับ
ก็อาจจะเป็นไปได้
ใช่มันก็เป็นไปได้ผมว่ามันก็จะ
มันจะเป็นล็อกที่เราไม่รู้จัก
ใช่ใช่ใช่
แล้วเรา ต้องปรับตัวไหมเปลี่ยนแนวเพลงเปลี่ยนแนวทางไหม
เราพยายา มทำอะไรใหม่ๆบ้างครับแต่ก็สุดท้ายอ่ะ หนึ่งคือแฟนคลับเราก็ไม่อิน
อ๋อ
อื
แล้วก็เด็กยุคใหม่ก็
ม โอเค
เอ๊ะลุงทำอะไรวะอะไรเงี้ย
อืม
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นทางที่ดีคือเรา
คือ
ทำอย่างเดิมนี่แหละ
ก็พูดง่ายๆว่าสรุปว่ายังจะยืนยันที่จะเป็นตัวของตัวเองไป
ก็ต้องเป็นตัวเองครับเพราะว่ามันเปลี่ยนเป็นตัวคนอื่นก็ ไม่ได้อยู่ดีแล้วเราก็จริงๆซิงค์ลองทำมาหลายแนวมากผมเคยทำเพลงที่แบบลองทดลองทำเป็นดิสโก้ทำมา
อ่า
ทำอะไรแปลกๆทำมา เละหมด <laughs> ต้องเป็นทางที่เรา
มันไม่ใช่ตัวเรา
ก็มันไม่ใช่ใช่ไหม
พอปล่อยเพลงที่เป็นอย่างเราไปอะแฟนคลับก็จะเข้ามานี่แหละที่เราต้องการมันต้องเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
นี่ มันมีโลโก้ของมันอยู่แล้ว
มันมีสำเนียงของมันอยู่ครับ
มันมีแก่นนะมันก็เลยไม่ได้แบบไหวพริ้วเอ็นไหลไปตามสิ่งแวดล้อม
พอเปลี่ยนอะไรมากๆเขาคนไม่ค่อยโอเคอะไร
ผมอยากให้ศิลปินทุกคนอ่ะ พอมันมีตัวตนแล้วมันก็ทำงานไปไม่อยากให้ทำงานแบบ ไปแคร์ตลาดอ่ะ คือตลาดมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยแต่ผมก็เชื่อว่ามันมีคนที่รองรับเราอยู่อะมันอาจจะไม่ได้เป็นมากแต่ก็ยังมี
ครับ แต่ว่าสำหรับเรื่องเพลงนี่ถึงแม้ปาล์มอาจจะหยุดพักอะไรไปแต่ผมเชื่อว่าเขาก็ยังมีความสามารถอีกด้านหนึ่ง
ใช่ใช่
เป็นเขาเรียกว่าเป็น skill ของเขาที่หลายๆคนไม่มีใครรู้เขาเนี่ยเป็นคนทำไอ้ซับ AV
ผมมายันหลับมาแล้ว
หนังโป๊ญี่ปุ่น
ฮะ
ไอ้ทำไว้ดูเอง
เออเออผมจำได้ว่าตอนที่ วันที่เขาแต่งงาน
กล่าวว่าอย่างนั้น
ตอนที่เขาแต่งงานเนี่ยมีแบบว่าเหมือนญาติทางญี่ปุ่นเลยเหรอ
อ๋อมี เขาเป็นผู้ใหญ่ที่เขาเปิดร้านอาหารที่เมืองไทย
อ่
อ๋อ
แล้วก็เราผมสนิทกับเขามากินร้านเขามา10
า
กว่าปีแล้วก็เลยบอกว่า
เออ
ชักชวนบอกมาให้ได้นะครับเพราะว่าอยากให้มาอะไรเงี้ย
อะไรพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นพูดว่า
อ๋อ
อ๋อ結婚披露宴に来てください
อ่า
คือปาล์มเนี่ยสามารถพูดอ่านเขียนญี่ปุ่นได้
ทำไมอ่ะ
ทำไมให้ปาล์มเล่า
ผมไปอยู่ญี่ปุ่นมาตอนเด็กๆตอน
กี่ปี
3 ปีครับตอน
แต่ช่วงคืออายุ
ประถม 8 ถึง 11 ขวบ
ซึ่งเป็นช่วงที่เรียนรู้ไง
อ๋อมันก็เลยเข้าแบบสบาย
เออ
ทำไมอ่ะทำไมถึงไปอยู่เป็นนักเรียนทุนแลกเปลี่ยนหรืออะไร
เลยใช่ไหม
ไม่สมัยก่อนพ่อเป็นผู้ช่วยทูตทหารบกประจำญี่ปุ่นพอไปก็สมัยก่อนรัฐบาลเขาไม่มีเงินงบให้ เราค่าเราเรียนบุตรไม่มีไปแบบ
ไปเรียนโรงเรียนวัดญี่ปุ่น
มาเรียนโรงเรียนวายเรียนโรงเรียนรัฐบาลแบบโรงเรียนใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ยเดินไป
อ่า
อ่า
ถึงอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้เข้านานาชาติก็เลยพูดญี่ปุ่นได้
อ๋อ
โอ้เป็นโชคดี
อ๋อ
ด้วยความบังเอิญ
นะฮะ แล้วตอนไปแรกๆก็ยังไงอโนเนะ
อืม
ตอนแรกก็แบบให้แล้วโดนเพื่อนก็แกล้งอ่ะเหมือนเราแบบมีต่างชาติมาอยู่กับเราเราก็ต้องแกล้งมันอะไรเงี้ยแต่ถึงเวลาก็
เออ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 
ประมาณ6 เดือนก็พูดได้เองรู้ตัวอีกทีก็พูดได้แล้วอะไรเงี้ย
เป็นธรรมชาติไปเลย
เออ
ใช่
อย่างนี้ปาล์มก็สามารถบอกว่าจัดทัวร์พาเราไปเที่ยว
สละ
ได้โอ้โหพา
ทัวร์ไปอะไรได้เลย
เขาไปทำมาแล้วเดี๋ยวปาล์มเล่าให้ฟัง
ทำมาแล้วดอกหนึ่ง
อ่าเข็ดไหม
เข็ด ย้าย
เป็นไงทำยังไงทำไง
ให้กูกลับมาทำเพลงดีกว่า
ไม่คือไปอ่ะแล้วมันแบบพาไปกินของอาหารญี่ปุ่นที่แบบว่าเป็น local หน่อยอะไรเงี้ย
เออ
ประเด็นคือเวลาไปเนี่ย ต้องเอาเมียไปด้วยไง
อ๋อ
มันต้องจ่ายเยอะมันต้องมีไกด์คนเดียวไม่ใช่คนมีไกด์2
เออ
คน
เออ
ตลอด
พุฒรักหมู สามกูบันเทิง
ออนไลน์ออนไลน์
Thank you.
โอ้ย
Thank you.
โอ้ย โยเอ